สวัสดีครับ อยู่กับสวนไผ่เพาะฮัก อุบล มื้อนี้ ครบรอบหนึ่งปีสวนไผ่นะครับ สวนไผ่เพาะฮัก เมื่อเดียว เฮามี มาลองนับเบิ่งนะครับว่าช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา ปลูกไผ่ไปจักสายพันธุ์นะครับ มานับน้ำกันนะครับ หนึ่งไผ่สร้างมนครับ เป็นไผ่ที่สวยงาม กินนอก็ได้ใส่ไม้ก็ดี ดีไปหมด นัมเบอร์วันครับสร้างมนสองครับ ไผ่สีทอง ไผ่สีทองเป็นไผ่ที่สวยงามนะครับ อันดับสามครับ ไผ่ อินโดนะครับ จาว่าแบ็ก กำลังขึ้นลำนะครับ ไผ่ชนิดนี้ ลำขึ้นใหม่เขาจะเป็นสีเขียวนะครับ แต่ถ้าอยู่ไป ถูกแดดเขาก็จะกลายเป็นสีดำอมม่วงนะครับ จาว่าแบ็คครับ สีครับไผ่ดำติมอนะครับ ลักษณะคล้ายกันนะครับกับไผ่ดำอินโดนีเซีย แต่ว่าลักษณะของ ดูง่ายๆจากหน่อนะครับหรือไม่ก็รูปทรงของพุ่มนะครับ ไผ่ดำติมอ จะต้นเล็กลำเล็กแล้วก็ใบบางกว่านะครับ ห้าครับไผ่กิมซุง คงไม่ต้องสาธยายอะไรมากครับ ไผ่กิมซุงสามารถทำหน่อได้ตลอดปีนะครับ หก ไผ่เปาะนะครับเปาะช่อแฮ ทดลองปลูกนะครับที่จังหวัดอุบลนะครับ ใบใหญ่ๆนี้นะครับไผ่มันหมูครับผม แปดนะครับไผ่แม่ตะวอ ไผ่วัดโซะนะครับ กำลังปลูกได้ประมาณสองเดือนนะครับ เอานะครับ ไผ่มังกรยักษ์นะครับกำลังปลูกเลยครับยังไม่ได้รดน้ำด้วย ไผ่สี่ตัวเมื่อกี้เป็นตระกูลเดียวกันนะครับเป็นตระกูลไผ่เปาะ ที่ชื่อว่าเปาะเพราะว่าถูกลมหักดังเปาะเปาะ ที่เห็นนี้ไผ่ตรงหม้อครับ แต่แอดมิน ไม่น่าหม้อนะครับ พัฒนาลำนะครับ ได้เกือบจะหนึ่งปีครับผมตอนนี้อยู่กลางหน้าฝนเดือนกรกฎาคมครับ ไผ่ตรงหม้อ นี่ก็ตรงหม้ออีกต้นนะครับ แบบว่าชอบมากนะครับชอบไผ่ตรงมากๆ ต้นนี้ไม่เหมือนกับต้นที่ผ่านมา กาบใบมีลักษณะสีดำอมม่วงนะครับ น่าจะเป็นลักษณะของการกลายพันธุ์นะครับ สิบเอ็ดครับ นี่คือไผ่หกครับ ไผ่หกได้ชื่อมาตามลักษณะลำที่โตเต็มที่ ใหญ่ หกนิ้วนะครับ นี่คือไผ่หกหวานหน่อทานสดนะครับหน่อเพิ่งขึ้นมาเลยครับนี่คือลักษณะของ หน่อไผ่หกนะครับ ไผ่ต้นนี้เขาว่าหน่อสามารถทานสดได้นะครับไม่มีไซยาไนด์ กินแล้วไม่ปวดขา ต้องลองดูนะครับ สิบสองไผ่สร้างไผ่ครับกำลังปลูกได้หนึ่งเดือน นี่คือ ไผ่ลวกนะครับ ไผ่ลวก เอส พี นะครับยังไม่สามารถระบุชื่อได้นะครับ สิบห้าครับ ไผ่ลวกหวานนะครับหน่อทานสดได้เพิ่งปลูกวันนี้ครับ นี่คือไผ่ด้ามขวานนะครับ ย้ายกอแบบลูกทุ่งเลยครับวันนี้ สิบเจ็ดครับ ไผ่ลวกดำนะครับ เพิ่งย้ายกอมานะครับราก ยังดูดน้ำไม่ได้เลยเหี่ยว นี่คือไผ่ด้ามไม้กวาดครับ เพิ่งย้ายกอมาเช่นกันนะครับ เอาให้รอดนะ ที่ท่านเห็นรกๆนี้คือสิบเก้านะครับไผ่ปักกิ่ง อายุหนึ่งปีนะครับ เพิ่งมีหน่อให้เชยชม ขอบคุณมากครับ ยี่สิบครับไผ่ยักษ์น่าน เพิ่งปลูกได้สองเดือนครับ ปลูกไว้ติดกันเลยนะครับกับปักกิ่ง โตขึ้นมาจะได้เทียบกันว่าตัวเดียวกันหรือเปล่า ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับเบอร์เก้า กำลังเติบโตงอกงามนะครับ เรามาดูหน่อกันครับ ชวาว เป็นหน่อไม้ที่หน่อสวยมากนะครับอ่าให้ดูอีกที ฟาบ มาบังตลอดให้ดูแค่นี้นะครับ ยี่สิบสองครับไผ่สร้างคำเพิ่งปลูกนะครับ ยี่สิบสามครับไผ่ม้าจู ไผ่ไร่นะครับ ไผ่กอที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับ ไผ่ข้าวหลามกาบแดง กำลังทำความสูงเลยครับ ยี่สิบหกครับ ไผ่ฟ้ามนครับ อายุหนึ่งปีนะครับ เมาขี้ไก่ยังไม่ฟื้นครับเพิ่งมีหนอ ดูนะครับ ยี่สิบเจ็ดครับ ไผ่เปาะข้าวหลามนะครับเปาะภูพาน ยี่สิบแปดครับยี่สิบแปดไผ่อลูมิไลท์ครับ สวยงามมากครับ ไผ่ตัวนี้ มีลักษณะหน่อที่สวยงามมากครับสีม่วง เป็นไผ่เลี้ยงหรือเปล่าเนาะ ซื้อมาก็หลายตังค์ กลายเป็นไผ่ตัวอื่นไปก็แย่เลย นะครับ ไผ่นวลนะครับไผ่ที่มีลำสีขาว บ้านเราทางอีสานเรียกไผ่ภูบางคนก็เรียกไผ่พุงนะครับ เป็นตระกูลไผ่ป้องยาวนะครับ สามสิบเอ็ดครับ ไม่ใช่กอข้าวนะครับ ไผ่ก้ามดาวนะครับไผ่เก้าดาวครับ ไผ่เก้าดาวโคลเบีย สังเกตดูให้ดีนะครับ นี่คือไผ่เก้าดาวแสงจันทร์นะครับเวอร์ชั่นเมาขี้ไก่นะครับ นี่คือเก้าดาวน้ำน้อยครับ สามสิบสี่นะครับ ไผ่เก้าดาวสองสีนะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็จะมีสีเขียวกับสีขาวนะครับไผ่เก้าดาวสองสีนะครับเป็นอันดับสุดท้าย สรุปนะครับมีตอนนี้นะครับสามสิบสี่สายพันธุ์นะครับ นะครับที่แรกก็จะปลูกแต่สร้างหมุนแล้วครับไปไปมามา ผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่าห้าสิบนะครับตอนนี้คือสามสิบสี่ สวนไผ่เพาะฮัก เพาะที่แปลว่าเพาะปลูก ฮักที่แปลว่าความรักนะครับ สวนไผ่เพาะฮักโครงการห้าปี ต้องสำเร็จนะครับ ติดตามสวนไผ่เพาะฮัก อัปเดต ทุก สิ้นเดือนนะครับ เพราะทำงานได้กลับบ้าน เดือนละครั้ง